สวัสดีครับ เจอกันเดี๋ยวนะฮะ กล้วยเบสคาร์ออโต้นะครับ วันนี้กล้วยจะพามาดู Yaris 1.2J ปี 2014 ฮะ ป้ายแดงขายอยู่ 500,000 กว่าไม่ขายครับ กล้วยขายแค่ 319,000 ครับ ตัว 1.2J นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันครับผม มาดูรายละเอียดรอบรถกันก่อนเลยนะฮะ ดูสภาพครับ ดูสภาพเป็นไงฮะ สวยๆ กิ้งๆ เลย แต่กล้วยบอกนะ ถ้าซื้อหรือจองนะ เดี๋ยวเรามีบริการขัดสีถ่ายน้ำมันเครื่องทำทุกอย่างทำให้หมดครับทำให้ลูกค้าทุกอย่างเลยฮะ เงาเงาๆแวบๆวิ้งวิ้งเลยออกแบบป้ายแดงเลย กล้วยคิดว่าตัวนี้นะ ถ้าเครดิตดีนะกล้วยว่าทำฟรีดาวน์ได้ออก0 บาทได้ฮะตัวเนี้ยกล้วยมองเลยกล้วยคิดอย่างนั้นนะฮะ ดูสภาพเป็นไงฮะ โดยรวมเป็นไงฮะ ดูดีมากๆ แต่ถ้าเอาจริง ๆ กล้วยบอกเลยดูดีกว่านี้ครับ มีล้อแม็กมาด้วยเห็นไหมฮะ มีล้อแม็กมาด้วยฮะ ล้อแม็กคู่นี้เอ้ยล้อแม็กสีนี้ลายนี้กล้วยบอกให้เลย ถ้าซื้อใหม่ๆนี่สี่ล้อนี่หมื่นกว่าฮะ น่าจะอยู่ที่15,000อ่ะฮะ ดูรอบคันกันไปก่อนครับ เดี๋ยวกล้วยพาดูข้างในพาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกัน ให้รู้เลยรถใหม่ๆ เครื่องยนต์นิ่งๆ คันนี้ใช้งานแค่แสนโลนะฮะ ใช้งานไม่เยอะ ใช้งานแค่แสนโลเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวกล้วยพาดูฮะตอนแรกตอนนี้ให้ดูรายละเอียดรอบคันก่อนนะฮะ บอกเลย แค่นี้ก็ใหม่แล้ว แต่ถ้าจะเอาจริงๆ ขัดสีบริการทับทุกอย่างให้ใหม่หมดครับ มาเลยครับ มาดูภายในพร้อมกันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่แสนโลนะ130,000นะฮะดูสภาพภายใน นี่กล้วยบอกนะยังไม่ได้ชงนะ ถ้าชงทำความสะอาดนี่ทำให้ทุกอย่างใหม่เอี่ยมกิ๊กๆเลยนะฮะกล้วยบอกให้ทำใหม่ให้หมดนะครับ นี่เราเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆ เครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย อย่างกับรถป้ายแดงเลย เลขไมล์แค่130,000นะดู เดี๋ยวให้ดูรอบคันดูสภาพรอบคัน ดูฮะ ดูเบาะครับเป็นไง ไม่ช้ำเลย เบาะไม่ช้ำเลย เบาะไม่ช้ำเลยอ่ะฮะ ไม่แทบจะไม่มีตำหนิเลย หรือมีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวกล้วยทำให้หมดทุกอย่างครับ ซักฟอกทำให้ใหม่หมดฮะ ดูภายในฮะ ดูข้างหลังฮะ เป็นไงฮะ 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 ดูสภาพครับ ใหม่มากๆเลย ใหม่จริงๆอ่ะฮะ ไปฟังเสียงเครื่องกันฮะ ฟังเสียงเครื่องพร้อมกัน กล้วยบอกเลยเงียบมากๆ เป็นไงฮะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เป็นไงฮะ ใหม่จริงๆฮะ ใหม่มากๆเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ บอกเลย โดยรวมสภาพคันนี้ 95%ครับ แต่ถ้าชงแล้ว 99.99 ฮะ กล้วยบอกไว้เลยนะฮะ รถดีมีคุณภาพ วารันตีเครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ 2.59 พอๆกับป้ายแดงเลย ที่นี่ที่เดียวครับ กล้วยเบสท์คาร์ออโต้มีปัญหาอยากได้รถ โทรเข้ามา ทักเข้ามาปรึกษากันก่อนครับ กล้วยไม่คิดเงินค่าปรึกษาครับ มาคุยว่าประกอบอาชีพอะไรออกรถได้ไหมกล้วยบอกได้เลยฮะออกทุกอาชีพครับ ออกได้ทุกอาชีพ มีอะไรเข้ามาคุยกันครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ